กิฟฟารีน อัลตร้า เพียว ยูวี พลัส นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพรุ่นใหม่จากกิฟฟารีนโดดเด่นเหนือตลาดด้วยการกรองที่มากถึง 13 ขั้นตอน เพื่อให้ได้น้ำดื่มสะอาดที่คุณมั่นใจ มาพร้อมระบบ UV ที่ฆ่าเชื้อโรคได้มากถึง 99.99% เสริมแร่ธาตุเพิ่มความเป็นด่างพร้อมปรับสภาพน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก โดดเด่นกว่าด้วย Smart Display จอแสดงผลอัจฉริยะแบบ Digital Pixel Technology ที่สามารถแสดงการทำงานของหลอด UV โดยเลือกได้ทั้งแบบ auto และ manual ทำงานทันทีที่เปิดน้ำกรอง มีระบบแจ้งจำนวนน้ำที่ใช้ไป ทั้งจำนวนวันและจำนวนลิตร แสดงอัตราการไหลของน้ำ แจ้งเตือนการเปลี่ยนไส้กรองด้วยระบบ Replace Filter Alarm ทำให้มั่นใจมากขึ้นกับการใช้งานในอนาคต เปลี่ยนไส้กรองง่ายด้วยระบบ Quick Change เพียงแค่หมุน บิด แล้วแทนที่ไร้ปัญหาการรั่วซึมด้วยระบบ Seamless Water Flow บอร์ดการไหลของน้ำไร้รอยต่อ ลดปัญหาการแตกรั่วซึมเหนือกว่าเครื่องกรองน้ำทุกรุ่นที่เคยมีมา กิฟฟารีน อัลตร้า เพียว ยูวี พลัส อัลตร้าเหนือกว่า ตอบโจทย์ทุกความต้องการเหนือใคร
ตั้งได้ง่ายด้วยตัวเอง เพียงสังเกตหลังเครื่องจะมีอยู่ 3 ช่อง ช่องแรกน้ำเข้า ช่อง 2 คือน้ำดื่ม และช่องที่ 3 คือ service ใช้ในการล้างสารกรอง ขั้นที่ 1 ถอดสลักล็อกสีฟ้าออก จากนั้นนำประแจที่ติดมากับเครื่อง งัดเอาจุกยางออกจากช่องน้ำเข้า จากนั้นนำสายน้ำเข้า เสียบเข้าในช่องน้ำเข้าที่อยู่บริเวณหลังเครื่องกรองน้ำและทำการเก็บสายให้เรียบร้อย ลำดับต่อไปจะเป็นการล้างสารกรองในครั้งแรกที่เปิดใช้งานเครื่องกรองน้ำ เริ่มจากการถอดสลักล็อกสีฟ้าออก และจากนั้นนำประแจหกเหลี่ยมมางัดจุกยางที่อุดอยู่ออก ต่อสายยางน้ำทิ้งเข้ากับช่อง service หรือช่องล้างสารกรอง จากนั้นหาถังมารองน้ำทิ้ง หรือนำสายยางน้ำทิ้งใส่ลงไปในซิงค์ล้างจาน จากนั้นติดตั้งวาล์วน้ำสลับทางที่แถมมาให้กับเครื่องเข้ากับหัวก๊อกน้ำใช้ทั่วไป โดยทำการบิดหมุนให้แน่นเพื่อป้องกันน้ำรั่วซึม เมื่อติดตั้งวาล์วน้ำสลับทางเสร็จให้ทำการเปิดน้ำเข้าเครื่องกรอง รอประมาณ 3-5 นาที หรือรอจนกว่าน้ำจะใส การล้างไส้กรองในครั้งแรกก็จะเสร็จสมบูรณ์ หลังจากล้างสารกรองเสร็จให้ทำการถอดท่อน้ำทิ้ง และนำจุกยางใส่ปิดช่อง service หรือช่องล้างสารกรอง จากนั้นนำคลิปล็อกสีฟ้าใส่กลับเข้าไปที่เดิม จากนั้นทำการติดตั้งสายน้ำดื่ม โดยปลดคลิปล็อกสีฟ้า และใช้ประแจหกเหลี่ยมดึงจุกยางที่ปิดอยู่ออก ติดตั้งท่อน้ำดื่ม เข้ากับตัวเครื่องให้เรียบร้อย และเก็บสายล็อกกับทางด้านหลังเครื่อง ใส่คลิปล็อกสีฟ้าที่บริเวณท่อน้ำเข้าน้ำออกให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันการรั่วซึมในอนาคตเพียงเท่านี้เครื่องกรองน้ำของคุณก็พร้อมที่จะใช้งานแล้ว และอย่าลืมเสียบปลั๊กเพื่อให้หลอด UV และหน้าจอ Smart Display ทำงาน
กิฟฟารีน อัลตร้า เพียว ยูวี พลัส นวัตกรรมเครื่องกรองน้ำดื่มเพื่อสุขภาพรุ่นใหม่จากกิฟฟารีนโดดเด่นเหนือตลาดด้วยการกรองที่มากถึง 13 ขั้นตอน เพื่อให้ได้น้ำดื่มสะอาดที่คุณมั่นใจ มาพร้อมระบบ UV ที่ฆ่าเชื้อโรคได้มากถึง 99.99% เสริมแร่ธาตุเพิ่มความเป็นด่างพร้อมปรับสภาพน้ำให้เป็นกลุ่มโมเลกุลขนาดเล็ก โดดเด่นกว่าด้วย Smart Display จอแสดงผลอัจฉริยะแบบ Digital Pixel Technology ที่สามารถแสดงการทำงานของหลอด UV โดยเลือกได้ทั้งแบบ auto และ manual ทำงานทันทีที่เปิดน้ำกรอง มีระบบแจ้งจำนวนน้ำที่ใช้ไป ทั้งจำนวนวันและจำนวนลิตร แสดงอัตราการไหลของน้ำ แจ้งเตือนการเปลี่ยนไส้กรองด้วยระบบ Replace Filter Alarm ทำให้มั่นใจมากขึ้นกับการใช้งานในอนาคต เปลี่ยนไส้กรองง่ายด้วยระบบ Quick Change เพียงแค่หมุน บิด แล้วแทนที่ไร้ปัญหาการรั่วซึมด้วยระบบ Seamless Water Flow บอร์ดการไหลของน้ำไร้รอยต่อ ลดปัญหาการแตกรั่วซึมเหนือกว่าเครื่องกรองน้ำทุกรุ่นที่เคยมีมา กิฟฟารีน อัลตร้า เพียว ยูวี พลัส อัลตร้าเหนือกว่า ตอบโจทย์ทุกความต้องการเหนือใคร